โอ้อะไรโอ้ยแมงโอ้ยแมงหวี่แมงหวี่โอ้ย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 ร้อนมือโอ้ยทำยังไงเอาช่วยกันหมุนสินี่ก็มาหมุนบาร์บีคิว
อุ้ยไม่แล้วค่ะ ไม่แล้วค่ะไม่แล้วค่ะ มามา อืม
ช้าช้าหนูช้าช้าหนูหนูช้าช้าหนูหนู มีสถานที่ที่สามารถกินได้เลยไหมไม่ต้องทำเอง
ทาทาไปปิ้งไปไงใช่ไหม
อืม สวัสดีค่ะคุณผู้ช
ค่ะคุณผู้ชม
ม ค่ะเกษียณสำราญวันนี้เนาะ จะไปไหนคะเนี่ย
คุณลูกจะพาแม่ไปไหนแล้วคะ
จะพาแม่ไปตั้งแคมป์ค่ะ
อ๋อตั้งแคมป์เหรอเออมันเป็นยังไง
ใช่และนี่คือเอาไปหมดนี้เลยทั้งกระเป๋าถือแล้วก็มีสิ่งของต่างๆอุปกรณ์ต่างๆมีกระเป๋าต่างๆอย่างนี้เอาไปหมดนี้เลย
ใช่ ขนไปก่อนขนไปก่อน
ไม่ต้องเอาไปหมดนี่หรอก
ทำไมอ่ะไม่เยอะหรอกเนี่ยมีแค่นี้เอง
ไม่เยอะ
อืม
นี่ไม่ได้เอาอะไรไปเลยสักอย่างเดียวแม่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เพื่อความชัวร์ว่าเราจะไปทำอะไรจะไปตั้งแคมป์เราก็ต้องมีให้มันครบถ้วนกระบวนความ
เขาเป็นแบบว่าเฮ้ยไปเอา feel แบบว่าถ่ายรูปสวยๆเก๋ๆอย่างนี้
เอาไม่เป็นไรเอาไปก่อนเดี๋ยวไม่ใช้แล้วค่อยเก็บไว้
โอเครูปที่เราได้ก็คือเป็นรูปที่เราเหงื่อออกนะคะแล้วก็เป็นรูปที่เราเหนื่อยนะคะแล้วก็เป็นรูปที่เราทำไง
<laughs> หอบ
อ่าไปตั้งแคมป์กันและนี่ก็คือจะแบกไปหมดนี้เลย
ใช่
หมายถึงว่าแม่แบกไป
ใส่รถไปสิ
อ๋อแล้วใครจะแบกขึ้นรถ
เออ ก็ให้เด็กๆสิ
อ่าก็ใช้คำว่าเด็กๆก็คือใครคนที่อายุต่ำกว่าแม่ทั้งหมดซึ่งในกองนี้ทำไมอายุต่ำกว่าแม่ทั้งนั้นเลยอ่ะไปช่วยกันไปค่ะไป
ก็เธอ ไป
อืม
มามาแม่ถือแม่ถือ แม่ถืออันที่เบาที่สุด
เกลียดการแย่งกันถืออันที่เล็กที่สุด อืม
อ่าแม่ช่วยแม่ช่วย
อ่าอันนี้หนักอันนี้หนัก
ไหน หนักเหรอ
อืมใช่อ่ะ
แล้วเนี้ย
ไปจ้า
อ่าไปจ้า
เหนื่อยตั้งแต่เริ่มเลยเว้ย ถึงแล้วจ้าคุณแม่เป็นยังไงบ้าง
เออมันก็เป็นแนวป่าๆเนาะ
ถึงจะเป็นแนวป่าๆแต่ว่าที่เนี่ยเขาเป็นแบบว่าคาเฟ่เขามีของให้เราหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเก้าองเก้าอี้หรือว่าของกงของกินอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถไปเลือกได้แล้วก็เอาไปจัดแจงเองได้
อืม อืมเหรอ
อืม
อืมแต่แม่ก็อยากจะกางเต็นท์กางเก้าอี้ทำโน่นทำนี่เองนี่
อ่ะเด็กๆพร้อมไหมเดี๋ยวจะต้องช่วยแม่กางเต็นท์กางเก้าอี้นะเข้าใจไหมเพราะแม่อยากทำมากเลยถ้าแม่ไม่ได้ทำวันนี้แม่จะนอนไม่หลับเข้าใจไหม
อืม
อืม
ก็มันก็เหมือนกับว่าเราจะต้องทำเองไง
อ่ะก็เป็นกิจกรรมที่เราจะได้ทำแต่ก่อนอื่นอ่ะเดี๋ยวเข้าไปเลือกก่อนเขาจะมีเป็นเซตเก้าอี้ให้เป็นเซตอาหารให้ใดๆอยู่ในนี้
เออ อ๋อเหรอเลือกอาหารก่อนที่จะไปทำ
ใช่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คือที่นี่เขาเลือกเป็นแบบเซตปิกนิกได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเราเป็น picnic ground ก็ออเดอร์ตรงนี้
อืม อืม
อืม
รับของแล้วก็เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกันด้านในค่ะ
อ๋อโอเค
อืม
มีเป็นเซตแบบนี้
เอาเก้าอี้ก็คือเลือกได้เลยว่าอยากได้แบบไหน
อ
ใช่ค่ะ
ืม
อืมพอดีมีคนสูงอายุมาค่ะค่ะไม่ใช่ท่านนี้นะคะท่านนี้ค่ะ
<laughs>
ก็เลยจะเอาเก้าอี้ที่สบายหน่อยละกันเนาะเป็นแบบเป็นเซต
อ่า
B สองตัวละกัน
ได้ค่ะ
ค่ะ Comfort Chair ค่ะ
ค่ะ
อื ม
อืมเป็นแบบว่ามีพนักอย่างงี้โอเค
โต๊ะกลาง
โต๊ะกลางค่ะเอาเป็น E
อืม
ค่ะ
Standard Table นะคะ
ใช่ค่ะเอาเป็น
อืม
E ค่ะเออเอาเพิ่งรู้จักกันอย่าเรียก E แล้วกันเอาเป็นคุณแล้วกันค่ะเอาเป็นคุณดีกว่าเนาะ
คุณอี
เออคุณ E ไปอีกอืมและอาหารล่ะคะ
อ่า เครื่องดื่มค่ะ มีเมนู ดูเมนูจากตรงนี้นะคะ
อ๋อ
ตรงนี้ใส่แก้วดื่มเลย
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นเมนู
อืม
craft drink ที่จะทำเองก็ได้ค่ะ
เออเราทำเองดีกว่าไหมโอเคค่ะไม่ไม่อยากครับ
เออเออ
drink อะเป็นเป็นกระเทยอะค่ะเอาเป็นขา drink ได้ไหมขา drink
ได้ได้ค่ะได้นะคะ
ได้เนาะโอเค งั้นเอาขา drink ก็คือเป็นโกโก้
ขาดิ้ง
ได้ค่ะ
แล้วก็เอาเป็น coffee drip
ได้ค่ะ
ค่ะที่นี่มีผี drip ไหมคะจะได้เอาเอาหมอผีมาไล่
ไม่
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเนาะโอเค
ไม่ต้อง
ขนมค่ะ
ค่ะ
เมนูขนมสองอย่างนะคะ ด้านล่าง
อืม
มี double waffle ค่ะ มีครัวซองค่ะ butter cake นะคะ ขนมปังกระเทียมค่ะ
อ๋อเอาเอาวาฟเฟิลดีกว่าอยากกินวาฟเฟิลวันนี้คุณแม่เอาอะไร
วอฟเฟิลนะคะ
เออครัวซองค่ะ
โอเคค่ะ
เอาครัวซองค่ะ
ครัวซองแล้วค่ะ บาร์บีคิวรับไหมคะ
รับ
บาร์บีคิว
เป็นของสดนะคะ
รับด้วย
แล้วก็ให้ปิ้งเอง
อ๋อ
เออ
เออเออเลิศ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 เราต้องเราต้องต้องแบกไปเองไหมหรือว่าจะมีคนเตรียมเข้าไปให้
เดี๋ยวรอรับตะกร้าค่ะ จะมีตะกร้าอุปกรณ์
ค่ะ
เดี๋ยวรอรับตะกร้าสักครู่หนึ่งค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็รับอุปกรณ์แล้ว เดี๋ยวเราไปด้านในได้เลย
อ๋อโอเค
ไปหยิบเองหรือว่าไงฮะ
เออเออ
สักครู่นะคะ
เป็นไงสมใจอยากไหมได้ทำเองแล้วนะ
<laughs> เออก็
อืม
มีเก้าอี้
ดีนะ
อ๋ออ๋อนี่คือตะกร้าอุ้ยน่ารักมาก
ตะกร้าปิกนิก
ตะกร้านะคะอุปกรณ์วิธีทำกาแฟนะคะ
ค่ะ
อยู่ในนี้นะคะ เมล็ดกาแฟอยู่ในนี้เหมือนกัน ทางเข้าอยู่ซ้ายมือตรงสะพานนะคะ
ได้
ข้ามสะพานไปได้เลย
แล้วที่นั่งเราสามารถเลือกตรงไหนก็ได้ค่ะ
ตรงไหนก็ได้ชอบ location ตรงไหนเลือกได้เลยใต้ต้นไม้ใต้เต็นท์นะคะ
อ๋อ
แล้วแต่ชอบได้เลย
ค่ะ ได้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อุ้ยเขาน่ารักนะอืม
ท่าน้ำไหม <laughs> ท่าน้ำไหม
ไปเลยคุณแม่อยากจะนั่งตรงไหนนำไปเลยจ้านี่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 มานี่โอ้ตายละนี่นี่นี่อันนี้
ไหนไหนไหน ไหนไหนไหน
อ่ะระวังอุปกรณ์ไว้ก่อนคุณแม่นี่ดึงค่ะตรงนั้นค่ะให้มันตึงๆค่ะคุณขาผูกค่ะผูกเขาถนัดค่ะเขาผูกต้นกล้วยมาเยอะค่ะคุณขาอ่ะพอแล้วเดี๋ยวเอาสายเอาสายไปเกี่ยวตรงนู้น
อ๋อคิดว่าจะผูกข้างบนเลย
เออมันก็มีกิจกรรมให้ทำเนาะเออมากงมากางมาอะไรอย่างงี้กางเก้าอี้กางโต๊ะวางของกางเต็นท์
ใช่ เออ เออ แทนที่จะเดินมาแล้วนั่งเลยอะไร
อ๋อชอบชอบแม่ชอบทำอะไรแบบนี้ชอบชอบว่าได้ออกกำลังกายได้ยืดเส้นยืดสาย
เออ ชอบ คือ อยู่ไม่สุขอยู่ไม่นิ่งไง
อืมแต่เวลาทำอะไรพวกนี้ไม่ปวดข้อปวดเข่าบ้างเหรอ
เออ เราก็มีบ้างค่ะปวดข้อหมดแรงอะไรอย่างเงี้ยแต่เรามักเข้าใจผิดคิดว่าเป็นเกี่ยวกับเอ่อร่างกายเราขาดแคลเซียมหรืออะไรอย่างเงี้ย
อื ม
แต่อาการเหล่านี้มีสาเหตุมาจากมวลกล้ามเนื้อเราแค่นั้นแหละที่มันลดน้อยลงตามวัยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเตรียมร่างกายเราให้พร้อมก่อนเพื่อออกไปใช้ชีวิตพร้อมทำกิจกรรมที่ต้องการอย่างคนสูงอายุเนี่ยนะมวลกล้ามเนื้อมันจะลดลงแล้วสังเกตไหม
เหรอ อืม อ๋อ อืม ว่า
แม่ตัวเล็กลงเพราะอะไร
เพราะอะไรอ่ะ
ก็คือมวลกล้ามเนื้อ
แม่ลดความอ้วนแน่เลย
เปล่าเลยมันกินมันก็ปกติเหมือนกับที่เคยกินอะไรอย่างเงี้ยน่ะ
ฮะ ดังนั้นคุณแม่
อืม
เราควรจะเสริมสร้างแล้วก็คงสภาพมวลกล้ามเนื้อเอาไว้ด้วยการอะไรรู้ไหม
ใช่ ใช่ ค่ะ
ด้วยการดื่มนม Dutch Mill Pro Lac ค่ะคุณผู้ชมที่มีโปรตีนสูงจากสองแหล่งเลยนะ
อืม เหรอ อืม
หนึ่งก็คือนมวัว
อืม
สองก็คือนมถั่วเหลือง เป็นไงล่ะตื่นเต้นมา
อืม ตื่นเต้นเพราะแม่กำลังหาตัวนี้มาเสริมอยู่พอดีเลยอะ
อืมตาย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 อืม
เออ เพราะก็มีความรู้ประมาณนึงว่าบอกว่าคนสูงอายุเนี่ยมวลกล้ามเนื้อมันหายไปไม่ดี
อืม อืม และอีกอย่างคุณแม่นม
อืม
Dutch Mill Pro Lac เนี่ยช่วยในการเติมโปรตีนระหว่างวันแล้วก็ให้พลังงานด้วยอ่ะลองดื่มดูสิ
อืม อืมอืม
อืมเนี่ยถ้าเกิดว่าแม่ดื่มเสร็จนะกางได้อีก สามสี่ เต็นท์เลยนะเดี๋ยวให้เขาช่วยจัดการให้หมดเลยนะใช่
เออได้ได้
กางให้หมดเลย
ยังไม่เหนื่อยเลยอืม
อืมค่ะไม่ได้กางให้หมดที่นี่นะกางให้หมดทั้งร้อยไร่ตรงแถวนี้กางให้หมดเลยอืม
โอ้โหกลางเผื่อเพื่อนบ้านใช่ไหม
ถูกต้องกางเผื่อเพื่อนบ้านอืม
อืม อืม อร่อยหอมกลิ่นวานิลา
ใช่ไหมดื่มง่ายสามารถดื่มได้ทั้งแม่ทั้งลูกเลย
อืม
หอมกลิ่นวานิลาค่ะอย่างที่คุณแม่บอกเลยนะคะไม่รู้สึกถึงรสชาติของนมถั่วเหลืองเลยคุณผู้ชมเสริมโปรตีนนะคะต้องโปรแลคค่ะ
อืม อืม อร่อยเดี๋ยวซื้อไปฝากป้าไม่หวานด้วยไงป้ากินได้
ได้ ถูกต้องเลยสามารถซื้อไปฝากปลาได้เพราะว่าอะไรตอนนี้ค่ะพิเศษนะคะมีโค้ดคูปองส่วนลดห้าสิบบาทค่ะเมื่อซื้อ
อืม อืม อืม
Dutch Mill Pro Lac ผ่าน Dutch Mill Delivery นะคะพร้อมส่งฟรีทั่วประเทศเลยคุณผู้ชมเฉพาะการสั่งซื้อ
อืม
Dutch Mill Pro Lac เท่านั้นนะคะเพียงกรอกโค้ดค่ะจำจดไว้เลยนะคะคุณผู้ชม
อืม
ที แอล จี เจ เอ็มห้าศูนย์
เอ็มห้า
ค่ะกรอกโค้ดคูปองนี้นะคะก็ได้รับส่วนลดพิเศษไปเลยค่ะหรือว่าจะไปหาซื้อนะคะได้ที่
อืม อืม
Tops ค่ะ ซี เจ Express ค่ะ Dutch Mill Delivery นะคะ เจ ดี Central ค่ะแล้วก็ Shopee ด้วยคุณผู้ชม
โอ้ยสะดวกค่ะ
อืม ถูก
อยู่บ้านก็สั่งได้เลย
อยู่ตรงนี้ก็สั่งได้เลย
<laughs> จ้า
เดี๋ยวเอามือถือมาสั่งให้ป้าเลยดีกว่าอืมแต่ก่อนอื่นก็คือว่าเดี๋ยวเราเสริมโปรตีนเสร็จแล้ว
เออดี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  อืม อืม
เราไปเสริมสร้างบาร์บีคิวให้มันเต็มเตาด้วยอืมเพราะว่ามันมีแบบว่ามีหลายท่านเรามาแบบว่าตั้งแคมป์วันนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเราเสริมสร้างรูปใน
นะจ้าแปะแปะแปะ อืมอืม
ไอ จี เราด้วยดีกว่าให้มันว่าสวยงาม ใครมาไม่ต้องกลัวว่าจะไม่รู้กรรมวิธีหรือว่าอะไรนะเขามีไกด์ให้ว่าจะทำอะไรก่อนหลังหนึ่ง สอง สาม สี่อันนี้เป็นคู่มือของการดริปกาแฟ
อืม
เมื่อกี้แกะกาแฟแล้วใส่ซองแล้วก็เอาใส่ไปในนี้เรียบร้อยอันนี้คือกระบอกเอาไว้บดกาแฟ อืมไหนๆแม่เสริมสร้างโปรตีนแล้วแม่หมุนไปจับอันบนอย่างนี้นะแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆอย่างนี้นะโอเคอ่ะ
ได้ได้ได้
จับไว้ตรงนี้คู่กันมันต้องคู่กัน
จับตรงไหน ไม่เคยเลยเนี่ยมาเป็นบรรยากาศใหม่
อย่าว่าแต่แม่ชิเลยแม่ก๊อตก็ไม่เคยมาเหมือนกัน อืม แข็งแรงสิดื่มนม Dutch Mill Pro Lac ไปแล้ว
อืม
โปรตีนเยอะช่วยเสริมสร้างมวลกล้ามเนื้ออืมอุ่นภาชนะให้ร้อนคือราดน้ำร้อนบนภาชนะ
ใช่ ใช่ หมดยังมันหมดยังมันหมดหรือยังเราจะรู้ไหม
เสียงมันจะ
อ๋อเสียงจะไม่มีอ่า
ถูกต้องอุ่นภาชนะให้ร้อนราดน้ำ
เออสนุกดีนะหมุนหมุนเนี้ยว่าจะซื้อไปหมุนที่บ้านสักอันเหมือนกัน
เออเออ เสร็จแล้วก็เทน้ำร้อนลงไป
อืมเทตรงกาแฟเลยป่ะเต็มแล้วเหรอ
เริ่มจากตรงกลางหมุนออกไปทีละทำซ้ำจนหมด โอ้อะไรโอ้ยแมงโอ้ยแมงหวีแมงหวีโอ้ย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 ร้อนมือโอ้ยทำยังไงเอาช่วยกันหมุนสิทำยังไงอ่ะหมุนสิอ่ะสินี่ก็มาหมุนบาร์บีคิว
อุ้ยไม่แล้วค่ะ ไม่แล้วค่ะ ไม่แล้วค่ะ มามา อ่ะ อืม
เทตรงกลางนะช้าช้าหนูช้าช้าหนูหนูช้าช้าหนูหนู มีสถานที่ที่สามารถกินได้เลยไหมไม่ต้องทำเอง
ทาทาไปปิ้งไปไงใช่ไหม
อืม มันต้องแบบชื่นชมช้าๆอย่างนี้อืมหมุนหมุน
อ๋อ ใจร้อนอ่ะ
หมุนออกมาอย่างนี้
คนแก่ใจร้อนอ่ะ
อืมอ่ะต่อไปเป็นการชงโกโก้ของคุณแม่ ลูกจะเป็นคนกำกับเฉยๆคุณแม่จะต้องเป็นคนทำการแสดงใน
โดย
part ของโกโก้
อ่าอันนี้
เทผงโกโก้ในแก้วหนึ่งซอง
หนึ่งซอง
หนึ่งที่ตวงน้ำร้อนห้าสิบมิลลิลิตร เทตามลงไป
สามสิบขีดบนนั่นแหละใช่ไหม ไม่เกินไม่เกินสามสิบกับยี่สิบ
เท่าไหร่นะ เกินเกิน
สามสิบกับยี่สิบเป็นห้าสิบไง
เออมันฝั่งไหนอะนี่มันฝั่งนี้นี่มันสี่สิบแล้วนี่มันสี่สิบแล้ว
สี่ อ่าสี่สิบเดี๋ยวเติมมาอีกสิบใช่ไหมเขาบอกให้ห้าสิบใช่ไหม
อืม อืมคนโกโก้ให้ละลายแล้วก็เนื้อเนียนน้ำเชื่อมเอาอยากเอาหวานมาตรฐานหรือว่าหวานหวานน้อย
ฝันน้อยค่ะ
หวานน้อยสิบมิลลิลิตร แล้วก็วางไว้ก่อน เอาวางไว้ก่อน
ตีฟองนมเหรอ
วางไว้ก่อนแล้วก็อ่านั่งพักอีกสักประมาณห้านาท
เฮ้
ี
ย โกโก้ก็เย็นพอดี <laughs> น้ำเชื่อมค่ะคุณลูก
โอเคกลับมาทำต่อ
เดี๋ยวดูสิ
น่าจะถูกแล้วมั้งลองชิมดูถ้าอร่อยก็โอเคไม่แล้วจ้ะตรงนี้
นะขอน้ำเชื่อมเพิ่ม กินได้นะ
เออมันเป็นขมๆ
เออจ้ะ
อืมแต่เอาน้ำเชื่อมเพิ่มหน่อย
โอเค
เป็นยังไงคุณแม่ ดีไหม
ดีค่ะ
ได้เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ
อืม
จากที่เคยหลอกแม่ให้ไปปิกนิกแต่ว่าคราวที่แล้วปิกนิกอยู่หน้าบ้านจำได้ไหมที่เราขับรถวนๆๆๆในหมู่บ้านแล้วก็หลอกแม่อืมคราวนี้ไม่ได้หลอกแล้วนะพามาจริงๆแล้วนะได้ทำทุกอย่างด้วยตัวเองเป็นยังไงชอบไหม
<laughs> อืม ชอบ
อืมเพราะว่าเราทำไมเรามีอะไร
เพราะว่าเราได้ดื่มนมเอ่อดัชมิลโบแลก
เพิ่มอะไร
เสริมมวลกล้ามเนื้อ
เก่งมากถูกต้อง
แล้วก็พลัง
ความจำดีแต่ว่าที่เนี่ยบรรยากาศดีที่จริงอ่ะรู้จักที่เนี่ยมานานแล้วแต่ว่าไม่ได้เคยได้มาจริงๆแต่ว่าพอวันนี้ได้มาจริงๆเรารู้สึกว่าเฮ้ยบรรยากาศมันดีมาตอนเย็นๆอะไรเงี้ยแบบมาปล่อยใจฝันน่ะนั่งนู่นทำนู่นทำนี่อ่านหนังสืออะไรอย่างงี้ดื่มกาแฟเนาะแล้วก็ดื่มนม Dutch Mill Prolac ไปด้วยรับรอง
ใช่ เสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อ
ถูกต้องคุณผู้ชมที่สนใจนะคะหลายๆคนนะคะจะตามมานะคะตามมากันได้นะคะที่ Hello Craft Picnic Yard นะคะที่พุทธมณฑลสายสองนะคะมาจับจองพื้นที่จับจองที่นั่งกันได้เนาะสำหรับใครนะคะที่สนใจดูแลสุขภาพนะคะอยากเพิ่มมวลกล้ามเนื้อนะคะเพิ่มโปรตีนและมวลกล้ามเนื้อด้วยนม Dutch Mill Prolac นะคะดูรายละเอียดและโปรโมชั่นเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ของ Dutch Mill Prolac นะคะ ครั้งหน้านะคะเกษียณสำราญแม่ชีแล้วก็ก๊อตจินะคะจะทำอะไรนะคะต้องรอติดตามแต่ว่าก่อนอื่นต้อง
กดไลค์ค่ะกดแชร์ค่ะกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งปิ้งปิ้งปิ้งให้แม่ด้วยนะคะ
ค่ะวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ